ครับขอชื่อหน่อยครับ
ชื่อสายฟ้าค่ะ
ชื่อนิกเนมค่ะ ชื่อชื่อชนค่ะ
มาจากมอะไรครับ
มหาวิทยาลัยปทุมธานีค่ะ
โอเคครับขอถามคำถามแรกนะครับโภชนาการก่อนแข่งขันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เออกินข้าวก่อนแข่งประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมงค่ะ แล้วก็อัดกล้วยไป
โอเคครับแล้วระหว่างการแข่งขันนะครับ
ระหว่างการแข่งขันก็จิบน้ำค่ะ หรือจิบเกลือแร่ไม่จะไม่ทานอะไรเข้าไปค่ะ
โอเคครับแล้วก็หลังแข่งขันครับ
การแข่งขันก็กินตามสบายเลยค่ะ แล้วแต่เราอยากกินอะไร
โอเคครับอ่าแล้วของพี่ครับ
เออกินช็อกโกแลตค่ะสร้างความตื่นตัวค่ะ
โอเคระหว่างการแข่งขันนะครับ
ระหว่างการแข่งขันเหรอคะ กินน้ำเยอะๆค่ะ ดื่มน้ำให้สดชื่นกินเยอะ
โอเคครับแล้วก็หลังการแข่งขันครับ
ๆกินอะไรก็ได้ค่ะ ที่มันรองท้องและอิ่มสำหรับเราค่ะ เพื่อเพิ่มแรงพรุ่งนี้ค่ะ
โอเคอันนี้ครับก่อนแข่งขัน
เอ่อก่อนแข่งขันก็จะมีอาจเอ่อกินข้าวก่อนประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงค่ะ แล้วก็มี เสริมกล้วยแล้วก็โปรตีนค่ะ
โอเคระหว่างการแข่งขันครับ
ระหว่างแข่งการแข่งขันก็จะมี ช็อกโกแลตบ้างนิดหน่อยค่ะ แล้วก็จิบเกลือแร่แล้วก็น้ำเปล่า
โอเคครับแล้วหลังการแข่งขันครับ
ก็จะมีน้ำเกลือแร่ค่ะ เพราะว่าร่างกายขาดน้ำไป
โอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
ครับผม ชื่ออะไรครับ
ชื่ออมราสวรากรค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อศศิธรหอมลื่นค่ะ
ชื่อสรัญญาหลงมะฮงค่ะ
อยู่มอะไรครับ
มหาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ
โอเคครับอ่าโภชนาการก่อนแข่งขันเป็นยังไงครับ
ก็ของมอนะคะ ก็จะมีอาหารเตรียมไว้ให้ในช่วงเช้าค่ะ จะกินประมาณช่วงหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงครึ่งค่ะ
โอเคอาหารที่เป็นอะไรครับ
ก็บางวันก็จะเป็นข้าวต้มกับไข่ลวก บางวันก็จะเป็นผัดผัก แล้วก็มีข้าวผัดค่ะ
โอเคครับแล้วระหว่างการแข่งขันนะครับ
ค่ะ ระหว่างการแข่งขันเหรอคะ ถ้าเกิดจะเป็นช่วงที่มาส่วนใหญ่จะเป็นแข่งประมาณเก้าโมงสิบโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะกินข้าวมาอยู่แล้ว ถ้าเกิดหลังจากการแข่งขันปุ๊บ เราก็จะหาข้าวกินจากตรงเนี้ยค่ะ ก็จะมีพวกยำชาบู แล้วก็จะมีข้าวอาหารตามสั่งอะไรประมาณนี้
อ๋อโอเคครับแล้วหลังการแข่งขันนะครับ
หลังการแข่งขันนะคะ เราก็จะกลับไปกินที่ที่พักค่ะ ก็จะเป็นอาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยว แล้วก็จะมีอาหารตามสั่งเหมือนเดิมค่ะ
อันนี้ครับก่อนการแข่งขันเป็นยังไงครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ก็ก่อนการแข่งขันเลย ก่อนที่เราจะมาก็จะมีอาหารให้สำหรับมหาวิทยาลัย เขาก็จะทำอาหารให้ครบห้าหมู่ผัดกันแต่ละวันไม่ซ้ำกันค่ะ ส่วนระหว่างการแข่งขัน ถ้าถึงมื้อเที่ยงก็จะรับประทานเลยค่ะ แต่ถ้ายังไม่ถึงมื้อเที่ยงแบบแบบเช่น ต้องจำเป็นจริงๆจะต้องทานช่วงสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงก็จะเป็น เจเล่บิวตี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเจเล่บิวตี้หาซื้อได้ตามเซเว่น ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่สองห่อยี่สิบสองบาทค่ะ
โอเคแล้วหลังการแข่งขันนะครับ
ก็จะเน้นมื้อหนักค่ะ เพราะว่าใช้พลังงานแต่ละวันเยอะมากค่ะ เน้นไปพวกหมูผัก
โอเคครับขอบคุณครับเนี่ยครับก่อนการแข่งขันครับ
เออถ้าเป็นมื้อเช้านะคะ เราจะรับประทานอาหารก่อนสองชั่วโมงประมาณนี้ค่ะสองถึงสามชั่วโมงเพราะว่าเผื่อด้วยอาหารย่อยหรือไม่ย่อย มื้อเช้าเนี่ยจะเป็น เอ่อพวกไข่เจียวหรือว่าข้าวต้มเป็นหลักค่ะเพราะว่าจะไม่เน้นอาหารที่เผ็ดมากเพราะจะทำให้ปวดท้องได้ใช่ค่ะ
แล้วระหว่างการแข่งขันนะครับ
ระหว่างการแข่งขันนะคะ เราจะเน้นเป็นพวกกล้วยแล้วก็ขนมปังมากกว่าค่ะ เพราะว่าช่วงนี้จะอยู่ในช่วงที่แบบว่า บางทีมแข่งนาน แข่งนานอาจจะลากเป็นชั่วโมง คนที่แข่งข้างหลังก็คือต้องกินอาหารพวกนี้รองท้องค่ะใช่ค่ะไม่งั้นจะหมดแรงก่อน
อ๋อโอเคครับแล้วหลังการแข่งขันล่ะครับ
หลังการแข่งขันอาหารเย็นก็จะเป็น เน้นแบบห้าหมู่มากกว่าค่ะ ก็คือกินให้ครบกินให้อิ่ม ก็คือเราจะไม่กินดึกมาก เราจะกินช่วงแบบหกโมงเย็นประมาณนี้ค่ะอ่าเพื่อ
โอเคครับขอบคุณครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อปาล์มค่ะ
ชื่อจอยค่ะ
ชื่อเนยค่ะ
โอเคมาจากมอะไรครับ
ราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ
โอเคครับอ่าโภชนาการก่อนการแข่งขันเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า เป็นข้าวมันไก่ค่ะ มื้อเช้า แล้วก็ขนมหวาน
แต่แล้วระหว่างการแข่งขันล่ะครับ
อ่า ทานกล้วยค่ะ
ด้วยนะครับอ่าแล้วโภชนาการหลังการแข่งขันล่ะครับ
อันนี้ไม่แน่ใจอะค่ะ อาจจะเป็นข้าว ขาหมู
และของเนี่ยครับก่อนการแข่งขันนะครับ
อ่าเป็นข้าวหมูแดงค่ะ
ข้าวหมูแดงนะครับแล้วก็ระหว่างการแข่งขันนะครับ
อ่ากล้วยค่ะ
อ๋อแล้วหลังหลังการแข่งขันนะครับ
ก็เหมือนกันหมดเลยค่ะ
อ๋อ และของคนนี้ครับ
ข้าวมันไก่ค่ะ
ข้าวมันไก่ก่อนการแข่งขันนะครับแล้วก็ระหว่างการแข่งขันนะครับ
กล้วยเหมือนกันค่ะ
ด้วยแล้วก็หลังการแข่งขันนะครับ
เหมือนกันเลยค่ะ
ครับ โอเคไม่เป็นไรครับโอเคครับขอบคุณครับ